I get defensive and insecure.
อันยอง สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีฟนาบีนะคะ <laughs> ไปนู่นนะแม่วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าในลุคของยูนาบีนะคะ ก็พยายามเหมือนเขาให้ได้มากที่สุดประมาณเท่านี้แหละได้เท่านี้ <laughs> แต่ว่าจะบอกว่าลุค makeup ลุคนี้เป็นลุคที่แบบใสๆโชว์ผิวแต่งง่ายๆ everyday look นะคะ แล้วก็ออกมาแบบเฮ้ยทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นเหมือนกันนะ ดูเด็กลงอะไรประมาณนี้จาก 32 ก็เหลือ 2 ขวบ <laughs> เด็กไปปะ ก็สำหรับยูนาบีนะคะ เป็นอะไรที่แบบกำลังมาแรงมากๆมากๆจริงๆในช่วงนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ใน Netflix นะคะทุกคนเรื่อง Nevertheless นะคะ เอาจริงๆอีแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังรักนะ เรารู้สึกว่าแบบเราเลยวัยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่แบบว่าเรารู้สึกว่าหนังรักมันเพ้อฝันอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่ดูแล้วเฮ้ยมันน่าติดตามอะไรเงี้ย แล้วมันก็เหมือนกับเป็นชีวิตคนจริงๆอะและอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบในตัวยูนาบีมากๆเลยก็คือเหมือนแบบแรงผลักดันในการทำงาน <laughs> ขำมาที่มีคนแชร์บอกว่าอะไรนะ อาจารย์ด่ามาหลายอาทิตย์แล้วงานไม่คืบหน้าเลย จะไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยซ้ำก็ไม่คืบหน้าเลย แต่ว่าผู้ชายบอกวันเดียวว่าเนี่ยคาดหวังในผลงานนะ ก็คือวันเดียวปั้นหุ่นเสร็จ5ตัวเลยจ้า <laughs> ดูแบบเฮ้ยขับเคลื่อนด้วยผู้ชายจริงๆ โอเคนะคะทุกคนก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลากับลุคนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าแต่งยังไงไปค่ะจ้าดามากันที่หน้าสดนะคะทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวมามีขอเก็บผมก่อนเนาะแล้วก็กิฟค่ะนาบีก็ต้องเป็นกิฟผีเสื้อใดๆอ่ะ เดี๋ยวนะ คือ นาบีเด๋อมาก <laughs> เหม่งเชีย <laughs> เก็บผมไปก่อนประมาณนี้ได้แต่งหน้าง่ายๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้าเป็นยูนาบีที่เลย จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเราจะเป็นเขาได้หรอก แต่ว่านี่นะคะเราก็จะใช้ reference ในการแต่งหน้าจากนางนั่นเอง ก็จะเป็นลุคแบบนางเอกเกาหลี แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเหมือนจะไม่แต่งเยอะ แต่เราว่าเขาก็แต่งอยู่นะ เป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เพราะว่ากล้องมันไม่โฟกัสมือถือนะคะ มันก็จะสีอะไรประมาณนี้แหละ ต่างกันแค่สีลิปนิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวขั้นแรกนะคะ จะลงเป็นตัวนี้ก่อน เป็นกันแดดที่มี shimmer ของ 4u2 นะคะทุกคน จริงๆแล้วอันเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าแบบทาทั้งหน้าเลยอ่ะ มันจะรู้สึกว่าแบบวาวเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ จะมีความน่ากลัวประมาณนึงนะคะ เราก็จะทาแค่แบบ ตามจุดกระทบแสงต่างๆเนาะ คือถ้าใครที่ได้ดูเรื่องนี้นะ ก็จะเห็นว่ายูนาบีเขาแบบ ผิวมันมีความผ่องใส glow มาจากภายในเลยนะคะ คือขาวผ่องมาก จะขาวอะไรขนาดนั้นนะแม่ อันนี้ใช้กับฟองน้ำของ Luna Sugar นะ อันนี้คือรุ่น Bubble นะคะ เวลาเกลี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะทุกคน แล้วก็จะลงไปตามจุดกระทบแสงต่างๆนะคะ จมูก หน้าผาก ข้างโหนกแก้มอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วหน้าผากแบบเดี๋ยวก็มีหน้าม้า ยูนาบีลืมทุกคน <laughs> ลืมฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ เพิ่มความสดชื่นชุ่มฉ่ำให้ผิวเนาะ ผิวฉ่ำน้ำต้องแบบฉ่ำตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะยูนาบีจะมาแบบว่าโอ๊ยใต้ตาดำเลี้ยงลูกดึกโตรุ่งขนาดนี้ไม่ได้ <laughs> ยูนาบีมีลูก ไม่ใช่ ในเรื่องยังไม่มีลูก แต่ว่าชีวิตจริงอะ เลี้ยงลูกดึกนะคะ ก็จะใช้คอนซีลเลอร์แปะลงไปนะ อันนี้ของ Rare Beauty นะคะ ใช้สีเบอร์ 170W ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อน ใช้แต่น้อย แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ในการกดกดเกลี่ยๆลงไปทางเบ้าอย่างนี้ได้เลยนะ เร็วมาก <laughs> ยูนาบีบ้านไกลเวลาน้อยจ้ะ นี่นะคะ เกลี่ยง่ายมาก เนื้อแบบคอนซีลเลอร์ก็คือโอเคเลยนะคะ ปกปิดดี นี่ ดีแบบธรรมชาติอะ แบบว่าไม่ได้เป็นก้อนๆหนาโป๊ะเนาะ ส่วนคอนซีลเลอร์สิวนะคะ เดี๋ยวใช้ของ Clinique เนาะ เพราะว่ายูนาบีวันนี้มีรอยสิวนะคะ รอยสิว ปูปูปะปะ ว่ากันไป อันนี้สี ivory นะคะ มันจะมีความพอดีผิวมากกว่า คือ อันเมื่อกี้มันขาวไปอะทุกคน ปิดสิวแนะนำว่าให้ใช้อะไรที่มันแบบ พอดีกับสีผิวดีกว่า คือเราอ่ะจะลงแค่แบบบางจุดนะ วันนี้จะแบบปกปิดแค่เฉพาะจุดที่เราต้องการปกปิดจริงๆนะคะ แล้วก็กดกดเกลี่ยๆ ผิวนางเอกคือแบบทำบุญมาดีมากแม่ และสิ่งที่อยากรู้มากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไปลบรอยสักที่ไหนอะ ฮันโซฮีไปลบรอยสักที่ไหนคือแบบเนียนมาก เนียนกรุบ ไม่มีรอยอะไรเลยอะ งงมากแม่ ประมาณนี้นะคะ ให้มันแบบว่า ดูดีขึ้น และงานผิววันนี้นะคะ เดี๋ยวใช้แป้งของ Delylah ค่ะทุกคน อันนี้ที่เราแบบว่าหวีดไปใน IG Story มาประมาณสักเป็นอาทิตย์แล้วแหละ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เลย อันเนี้ยเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ที่เนียนบางเบาแต่ว่าปกปิดดีค่ะทุกคน คือแบบว่าความย้อนแย้งอันเนี้ยมันมีอยู่จริงแล้วอะเนียนบางเบาแต่ว่าปกปิดดี นี่นะคะ คือแบบใช้จริงจังมาก ก็ถ้าตรงไหนที่เราต้องการปกปิดนะคะ ให้เราวนๆแป้งขึ้นมา แล้วเราก็ใช้การกดลงไปทุกคน กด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  อย่างนี้นะคะ ใต้ตา ข้างจมูก อย่างเงี้ย แล้วก็กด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 ลงไป เพราะว่ายูนาบีเขาแบบ ผิวเนียนแล้วก็บางดูใส ดูแบบว่าไม่ได้ทารองพื้นอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าเขาน่าจะทาแหละ แบบหน้าเขาแบบมันนวลแล้วก็ผ่องใสมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องใช้อะไรที่มันแบบว่าบางๆแต่ว่าปกปิดเนาะ ก็เป็นแป้งตัวนี้เลยนะคะ ส่วนจุดไหนที่เราแบบต้องการทาเฉยๆอ่ะ ก็ให้เราปาดได้เลย ปาดแบบนี้ ปาดลงไป แล้วก็ตรงรอยสิวนะคะ กด ตรงนี้เราจะทาแล้วก็ปาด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  ดูดิทุกคน หน้าคือแบบเนียนขึ้นมาแบบงงๆว่าเฮ้ยหน้าดูเนียนดูใสขึ้นมาแต่ว่าแบบมันบางมากเลยจริงๆนะแล้วก็เนื้อแป้งตัวนี้นะคะเขามีผงซิลิก้าแบบเล็กพิเศษนะทุกคนซึ่งเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะก็เลยทำให้เวลาที่เราทาแล้วเนี่ยหน้ามันจะดูเนียนมากๆเลยอะแล้วก็ตัวนี้มี SPF 30 ด้วยนะคะสามารถป้องกันแสงแดดได้จ้าทาให้ดูแล้วครึ่งหน้านะคะทุกคนจะเห็นเลยว่ามีความแบบเนียนบางใสเป็นธรรมชาติมากนะคะแต่ว่าก็ยังปกปิดได้ดีอยู่แต่เนี่ยถ้าใครที่เป็นรอยแบบว่าสิวเข้มๆหรือว่ามีแบบใต้ตาคล้ำเป็นแพนด้าอย่างแม่อย่างเงี้ยค่ะก็ควรที่จะใช้คอนซีลเลอร์ลงไปก่อนสักนิดนึงนะคะเพื่อแบบปกปิดเฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยพอเอาแป้งตัวนี้ลงก็คือแบบ มันจะกริบมากขึ้นโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องลงซีซีไม่ต้องทารองพื้นอะไรอย่างงี้ก็ได้สำหรับเรื่องการคุมมันนะคะก็คือคุมมันได้ดีงามเลยนะทุกคนแบบหน้าไม่เยิ้มทั้งวันเลยนะคะ แล้วเนื้อแป้งเขาแบบเกาะติดผิวหน้าดีจริงๆอะระหว่างวันโดนเหงื่อโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยสีก็ไม่ drop นะจ้านี่นะคะทาเสร็จแล้วทั้งหน้าเลยทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นไงเนียนใสปะยูนาบีปะ ยูนาบี <laughs> พูดเองเออเองลืมบอกแป้งเนี่ยมี3สีนะคะอีฟใช้เบอร์1เดี๋ยวสวอชให้ดูเนื้อแป้งเขาเนียนแน่นจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อย fall out ด้วยและทุกคนจะเห็นว่าเนื้อแป้งเขาเนี่ยมันจะเนียนแล้วก็เกาะไปกับผิวเลยนะตอนนี้ถ้าใครดูและเห็นความเนียนของแป้งแล้วอยากได้นะคะบอกเลยว่าให้รีบไปตำเลยค่ะทุกคนแค่บอกว่ามาจากอีฟนะคะหรือว่าดูคลิปอีฟหรือว่าแจ้งโค้ดว่า Delylah Evefee Luna Sugar นะคะหรือว่าแคปจอนี้ไปเลยก็จะได้แถมฟองน้ำ Luna Sugar ไปเลยนะคะเป็นรุ่น Bubble ค่ะอย่างที่เราใช้ให้ดูไปเมื่อกี้เลยเนาะมีจำนวนจำกัดแค่50ลูกนะคะทุกคนก็สั่งซื้อได้ทาง IG Facebook แล้วก็ทาง line@ ของทางแบรนด์นะคะ delylah.beauty นะจะขึ้นไว้ให้คือเพื่อนๆที่ตำแป้งตัวนี้ก็จะได้ฟองน้ำ Bubble ไปลองใช้กันด้วยนะคะจะบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆนะโปรนี้ก็คือแบบที่สุดแล้วอ่ะทุกคนจำกัดแค่50ลูกเท่านั้นนะคะคือเอาอย่างนี้อีบะใช้แป้งเขาและอีฟชอบมากจริงๆก็เลยแบบว่าเฮ้ยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอ่ะก็อยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากแบบว่าแถมฟองน้ำให้แบบได้เอาไปลองใช้กันด้วยนะคะก็แบบลองคอนซีลเลอร์อันนี้หรือจะลงรองพื้นด้วยอันนี้แล้วก็ตามด้วยแป้งของ Delylah นะคะรับรองว่าแบบ ผิวเนียนกริบอย่างนี้แน่นอนคือถ้าเราใช้เราไม่ชอบเราจะไม่สามารถแบบร่วมงานกับเขาได้นึกออกปะคืออีฟใช้เราชอบจริงๆนะคะแป้งตัวนี้ก็เลยอยากให้คนที่ใช้แป้งเนี่ยได้ลองใช้ฟองน้ำไปด้วยคือเซตเนี้ยคุ้มค่ามากจริงๆทุกคนรีบไปตำกันนะคะ ต่อมาเขียนคิ้วกันนะคะจริงๆก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวยูนาบีก็จะมีหน้าม้ามาปิดคิ้วนางอีกทีนึงอยู่แล้ว <laughs> ก็จะใช้แบบฝุ่นนะคะอันนี้ของ JILL STUART แต่คิ้วนางก็ยังดูแบบว่า เน้นความเป็นธรรมชาติฟุ้งๆ โอเคคิ้วก็ ใสๆประมาณนี้อะโอเคคิ้วได้แล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวเราจะมา shading กันเลยก็ใช้ palette ของ Charlotte นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนางเอกอะนางเป็น ยังไง brand am ป้าของ Charlotte Tilbury นะคะที่เป็นคนเกาหลีคนแรกโอ้ย สวยและยังดีอีกอะ <laughs> สวยและยังได้งานดีอีกโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะแม่แต่จริงๆแล้วนางเอกก็แบบว่าไม่ได้ยังไงอะแบบจมูกแบบไม่ได้เดียวเล็กอะไรมากเนาะ แล้วก็จะไม่ได้เน้นมากนะคะเอาแบบเป็นทรงธรรมชาติธรรมชาติต่อมาค่ะทาตานะคะก็ใช้เป็นสี OR211 ของ E2D ก็จริงๆแล้วนางก็ทาตาง่ายๆเลยเนาะไม่ได้เน้นสีตาอะไรมากนะคะแต่ว่าอันนี้เราทาไปเพื่อให้มันดูธรรมชาติธรรมชาติ ส่วนขอบตาล่างนางเอกนะคะจริงๆแล้วก็ดูแบบเหมือนจะมี dolly eye แบบนิสนิสอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะใช้แบบ shimmer บ้างนะคะอันนี้คือ E2D เหมือนกัน BE121 เอาแค่แบบพอมีเล็กๆน้อยๆ เวลาทานะคะให้เราพยายามแบบว่ายิ้มยิ้ม ยิ้มแบบ เงี้ย ให้มันมีแบบว่าถุงใต้ตาออกมา แล้วก็ทาทาทาลงไปนะคะแล้วก็บริเวณแบบว่า dolly eye ตรงนี้เดี๋ยวใช้สีฝุ่นที่เขียนคิ้วค่ะ สีนี้สีน้ำตาลอ่อนๆ เอาจริงๆตรงเนี้ยทำเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ทำเพื่อสบายใจอะ ว่ามี dolly eye นะ ปึ๊บประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเขียนอายไลเนอร์นะคะอุ๊ย จอมือถือคือเน่ามากอ่ะนี่นะคะก็จะเป็นแบบ inner liner เนาะ ประมาณนี้ตามรูปตาเลยเราจะใช้เป็นสีน้ำตาลเกือบดำนะ โอเคตาแล้วก็ประมาณนี้นะคะเหมือนจริงๆแล้วขนตาก็แบบไม่ได้เน้นยาวอะไรมากเนาะก็ธรรมชาติปัดบางๆนะคะเรียงเส้นต่อมาเดี๋ยวเรามาลง liquid blush กันนะคะ blush ที่เขาใช้เนี่ยก็คือดูเป็นธรรมชาติเนียนไปกับผิวเลยอันนี้เป็นของ 3CE นะสี So Alive นะคะ ก็จะลงแบบแต่น้อยพองาม ให้ดูแบบแก้มมีเลือดฝาดแล้วก็เดี๋ยวทับด้วยอันนี้ของ Iconic London สี Cheeky Coral นะคะมันจะเป็นบลัชที่แบบ ใสๆมากๆเลย ทับลงไปอีกทีหนึ่ง เพิ่มความใสนะคะ ใสมากแบบ ทาเหมือนไม่ทาเนี่ย แต่เกาหลีเขาก็ชอบปะแบบทาเหมือนไม่ทา เดี๋ยวมาตามกันที่ลิปเลยนะคะ ทุกคนสังเกตเลยปะคือเพื่อนชายร้านก๋วยเตี๋ยวของนาง ซื้อลิป Charlotte Tilbury ให้ โอ้โห อะไรกัน <laughs> ซื้อของแพงให้เลยนะคะ ก็จะเป็น Pillow Talk เนาะ แต่ว่าที่เราสังเกตอยู่เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น Pillow Talk Medium นะคะ เพราะว่าสีมันแบบมีความอมแบบแดงๆขึ้นมา มีความเข้มขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าทีนี้เวลานางเอกทาออกมา สีมันดูแดงอะแต่ว่าจริงๆแล้ว Medium อะสีมันจะแบบ ไม่ได้แดงมาก หรือว่าเขาแบบอาจจะปรับสีฟิล์มหนังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยเดี๋ยวเอามาผสมกับอันนี้ นี่รุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นสี First Dance นะคะ อีฟคิดว่าสีมันจะออกแดงๆประมาณนี้มากกว่า คือนางเอกทาออกมาสีมันเป็นแบบเนี้ย เอาเป็นว่าไม่รู้แหละ ทามีเดียมไปก่อน เฮ้ย จริงๆแล้วมันก็ได้อยู่นะ ถูไถ่ถูไถ่แม่ ส่วนอีกลุคนึงตอนเช้าของนางนะคะ สีปากจะมีความแบบส้มๆขึ้นมา แล้วก็จะแบบเงาเงา glossy นิดนึงด้วยนะ เดี๋ยวเติมอันนี้นะคะ Lip Maximizer ของ Dior 4004 ก็คือมีความตัดสินใจไม่ได้ว่า เอ้ย เราจะทาลิปสีอะไรดี เอา2วันมารวมกันจ้า แต่นี่รู้สึกว่าในเรื่องปากนางเอกแบบว่า ไม่ได้แมทมากอะจะมีความแบบ ฉ่ำๆนิดนึง ดูแบบหน้าจุบุอะไรอย่างเงี้ย ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวปัดไฮไลท์นะคะ เบาๆ น้อยๆ แต่เหมือนมาก คือหน้านางเอกแบบ ฉ่ำน้ำจริงๆอะและสุดท้ายเพิ่มความแน่นค่ะทุกคนเพื่อให้เมคอัพติดทนทั้งวันนะคะ ก็เดี๋ยวใช้แป้งนะคะ Delylah เราจะใช้กับแปรงฟูๆนะ จะเอามาปัดเป็น finishing powder อีกทีหนึ่ง ปัดทับเมคอัพไปเลยนะคะ บางๆ รับรองว่าทนจริงๆ และอยู่แบบติดทั้งวันนะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเซ็ตผมนะคะ นางเอกเป็นคนที่แบบ มีงบในการศึกษาเนาะ ใช้ Dyson Corrale นะคะ มีเหมือนกันแต่คนละสี บอกทริคไปด้วยในการเซ็ตผมหน้าม้าของมามี ก็คือ อย่างนี้ เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ โอเค แล้วก็นี่ อุ้ยตื่นเต้นอะ ไม่เคยหนีบหน้ามาหน้ากล้องมาก่อน ก็ใช้หวี นี่รู้สึกว่าการเซตหน้าม้าเป็นอะไรที่แบบ ยากนิดนึง เพราะว่าถ้าทำไม่ดีอะจากเกาหลีอะมันจะกลายเป็นแบบเหมือนตำนานรักดอกเหมยอะทุกคน <laughs> เป็นแบบหน้าม้าจีนโบราณอะไรอย่างนี้ โอ้เดี๋ยววันไหนที่เล็มหน้าม้าแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู ว่าตัดยังไง จริงๆเรามีรูป reference อีกอันนึงก็คือรูปนี้ อย่างนี้นะพระเอกบอกว่าอะไรนะ ชอบให้มัดผม ไปใหญ่แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ มือต้องอย่างนี้อะ อายตัวเองไว้นั่น
นี่ถ่ายแต่ละช่วงมาให้ดูด้วยนะคะว่าใช้แป้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็หลังจากที่ใส่หน้ากากมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ติดต่อกันเลยไม่ได้ถอดเลยนะ ก็จะเห็นว่าแป้งเนี่ยไม่ติดแมสออกมานะคะ แบบติดทนกับผิวหน้าจริงๆ แต่ว่าทางนี้อีแบบไม่ได้เหงื่อออกเยอะนะคะ ถ้าใครทำงานออฟฟิศหรือว่าอยู่ห้องแอร์อะไรเงี้ยโอเคเลย 3 ชั่วโมงต่อมาค่ะ ก็จะเห็นได้เลยว่าผิวหน้าแบบยังดูผ่องอยู่เลยนะคะ หน้าแบบไม่มันเยิ้มเลยอะเมคอัพยังคงเป๊ะอยู่เลยค่ะ และสุดท้ายผ่านมาถึง 8 ชั่วโมงนะคะทุกคน จะเห็นเลยว่าหน้าเนี่ยไม่ drop เลยนะคะ ผิวผ่องและแป้งติดทนมากๆ ไม่เป็นคราบนะ แล้วก็ยังปกปิดดีอยู่เลยนะคะ อาจจะมีแบบหลุดไปบ้างตามปลายจมูกแค่นิดหน่อยนะคะ คุมมันดีงามค่ะ อาจจะดูแบบฉ่ำๆบ้างเนาะ โดยรวมคือผิวแบบยังสวยอยู่เลย
โอเคเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็นลุคของยูนาบีที่อีฟทำขึ้นมาในวันนี้นะคะ เป็นลุคแบบแต่งง่ายๆ ใสๆ everyday look สุดๆนะคะ แล้วก็แต่งแล้วแบบเฮ้ยหน้าดูเด็กลง ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าลุคนี้ใช้แป้ง Delylah นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นแค่ 50 คนเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ฟองน้ำ Luna Sugar ไปลองใช้ด้วย ใครที่กำลังมองหาแป้งอยู่นะคะ อย่าลืมไปตามกันสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบลุคนี้อย่าลืมไปแต่งตามกันนะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วย ไปแล้วนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย